เก็บแพมเพิร์สลูก นั่นแหละค่ะ มาเก็บใส่ตะกร้าเรียบร้อยเก็บใส่ตะกร้าเรียบร้อยลูก ดีมากดีมาก
นี่ Pafe ลูกบอลเนี่ย Pafe
Pafe จ๋าลูกบอลลูกบอลสีส้ม
เก็บบอลมาเก็บบอลมา
ลูกบอลสีส้มไปเก็บมาลูกบอลสีส้ม
เก็บมาไว้เก็บไว้เก็บไปให้ดีเลย
โอ้ เยี่ยมมาก
เก็บให้ดีเลย
เอามาเก็บนี่มาเก็บใส่นี้ใส่ตะกร้าแล้วลูกใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้านี่ใส่ตะกร้านี่ค่ะลูก โอ้โหเก่งจริงๆตบมือให้ตบมือให้ตบมือตบมือตบมือให้เก่งที่สุดเลย
ไหนที่ใจ ตบมือหน่อย
เยี่ยมมากเลยลูกสาวใครเนี่ย อะไรคะ บัตรพนักงานคุณพ่อ ไหน <laughs> อะไรครับ
กดให้หน่อยที่กดให้หน่อย